เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณวอนครับคุณผู้ฟัง คุณวอนเขาแนะนำตัวกับผมว่าชีวิตของเขามันก็เหมือนชีวิตของวัยทำงานในกรุงเทพทั่วไปนั่นแหละครับ คือทำงานหนักแล้วก็เคร่งเครียดอยู่กับตัวเลขตลอดเวลา ด้วยตำแหน่งงานของเขาด้วยละมั้งครับ เพราะว่าคุณวอนเขาบอกผมว่าเขาเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีของบริษัท เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกขนาดกลางในกรุงเทพ ซึ่งบริษัทของคุณวอนนี้ครับ สำนักงานใหญ่จะตั้งอยู่ในตึกแถวเก่าแก่ที่ถูกดัดแปลงเป็นอาคารสำนักงานอยู่ย่านถนนเจริญกรุง ไอ้ตึกที่ว่านี้ครับมีอายุร่วม หกสิบ ปีได้ เป็นอาคารสี่ชั้นครึ่งที่ดูจากภายนอกก็ทันสมัยดีอยู่หรอก เพราะว่ามีการปรับปรุงฟาสาดใหม่ตกแต่งภายในใหม่ โดยเฉพาะโครงสร้างผนังและบันได ในตอนนั้นครับ คุณวอนเขาจำได้ว่าตอนที่เกิดเรื่องอ่ะบริษัทของเขากำลังเผชิญเข้ากับช่วงวิกฤต เป็นวิกฤตทางการเงินที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรเลย คือบริษัทของคุณวอนน่ะจะถูกตรวจสอบบัญชีย้อนหลังเป็นเวลาหลายปี แล้วก็พบว่าเอกสารบางส่วนมันมีปัญหาที่ต้องรีบแก้ไข แล้วก็ชี้แจงให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาสั้นๆ และเพราะแบบนั้นครับ มันก็เลยทำให้คุณวอนกับลูกน้องในแผนกบัญชีทุกคนต้องทำงานแบบหนักจัด ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ ชนิดที่ว่าต้องอยู่เคลียร์เอกสารกันตั้งแต่เช้า จนไปถึงดึกดื่นเกือบทุกคืนเลย หรือบางครั้งนะครับก็ลากยาวไปตีหนึ่งตีสองก็มีเหมือนกัน และจากเรื่องที่ผมเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนี้ครับ สาเหตุที่ทำให้คุณวอนได้เจอเรื่องราวเหนือธรรมชาตินั่นก็คือ ความจำเป็นที่เขาจะต้องอยู่ทำงานคนเดียวในยามวิกาลในบริษัทแห่งนี้เนี่ยแหละ คือในฐานะผู้จัดการฝ่ายบัญชีนะครับ เอาตรงๆตำแหน่งมันค้ำคอมากครับคุณผู้ฟัง ต้องรับผิดชอบการปิดระบบบัญชีแล้วก็ตรวจทานตัวเลขของลูกน้องด้วย เวลาลูกน้องส่งงานมาแล้วก็ต้องมานั่งไล่เช็คย้อนหลังอีก และเพราะแบบนั้นครับ ถึงคุณวอนจะมีลูกน้องอยู่ในแผนกเยอะ แต่ลูกน้องทุกคนพอทำงานเสร็จก็จะทยอยกลับบ้านไป แล้วก็ปล่อยให้คุณวอนตรวจงานเนี่ยแหละ เขาบอกผมว่าบางวันก็เสร็จราวๆสี่ทุ่มกว่าก็มี หรือบางทีก็ต้องอยู่ต่อไปเรื่อยๆจนงานเสร็จ ซึ่งบางคืนเนี่ยนะครับก็จะกินเวลาล่วงเลยไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างที่ผมบอกไป ซึ่งสิ่งผิดปกติแรกที่ตัวคุณวอนเขาเริ่มสังเกตได้อย่างชัดเจนเนี่ยนะครับ และมันก็เกิดขึ้นซ้ำๆ สิ่งสิ่งนั้นนั่นก็คือเสียงพิมพ์ดีด มันเป็นเสียงพิมพ์ดีดที่ดังมาจากชั้นสี่ของอาคารแห่งนี้ที่มันถูกปิดตายไปแล้วนะครับแล้วก็ห้องที่มันเป็นต้นเสียงอ่ะ มันจะเป็นห้องเก็บเอกสารเก่าๆแล้วก็เก็บเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นห้องเก่าที่อยู่มาตั้งแต่สมัยเขาทำงานใหม่ๆคือหลักสิบปีนะครับคุณผู้ฟังแล้วก็นานๆทีร้อยวันพันปีจะเปิดประตูทีแล้วก็เอาเอกสารไปเก็บที และที่สำคัญเลยก็คือไอ้ชั้นสี่ที่ว่านี้ตรงจุดที่มันเป็นห้องเก็บของ คุณวอนเขาจำได้ครับว่าตรงจุดนั้นไฟฟ้ามันเสีย ไม่สามารถใช้ปลั๊กไฟได้ไม่สามารถใช้ไฟฟ้าบนเพดานได้ และไอ้เสียงพิมพ์ดีดที่ว่านี้ครับคุณผู้ฟัง มันจะดังตั้งแต่เวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไป มันจะเป็นเสียงพิมพ์ดีดรัวๆป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่แบบนี้นานหลายนาที ซึ่งไอ้ตอนที่คุณวอนเขาไล่ผมฟังตรงถึงจุดนี้นะครับผมก็มีถามไปนะว่าสมัยนี้มันยังมีอีกเหรอพิมพ์ดีด ยังมีคนใช้ทำอะไรอีกหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ผมจำได้นะ ก็จะมีพวกแบบสำนักงานที่ดินอะไรแบบนี้ครับที่ยังใช้เครื่องพิมพ์ดีดอยู่ ตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับคุณวอนเขาบอกว่าด้วยความที่บริษัทเขาเป็นบริษัททำเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกนะครับ แล้วก็ทำมานานเป็นหลักสิบปีแล้ว สมัยตั้งแต่ยังใช้พิมพ์ดีดเครื่องพิมพ์ดีดยังมีอยู่นะแต่ก็คือปิดตายเก็บเอาไว้ในห้องเก็บของนั่นแหละครับเป็นของที่ระลึก ซึ่งไอเสียงเครื่องพิมพ์ดีดที่ว่านี้ครับคุณผู้ฟัง คุณวอนเขาบอกว่า มันดังอยู่หลายครั้งมากๆเลยนะ แล้วก็ดังต่อเนื่องเหมือนกับมีคนกำลังพิมพ์อยู่ตลอดเวลาเหมือนคนกำลังทำงานแล้วก็ปั่นงานอยู่ แล้วไอ้เสียงพิมพ์เนี่ยมันไม่ได้ดังแก๊กเดียวแล้วหายคือมันดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แล้วจู่ๆมันก็จะเงียบไปตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ซึ่งมันจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่คุณวอนปิดงานแล้ว แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านในทุกๆวัน และจากเสียงเสียงนี้เนี่ยแหละครับตัวเขาเคยถามแม่บ้านเก่าแก่ที่ทำงานที่บริษัทแห่งนี้มานานแล้ว ว่าเคยได้ยินหรือเปล่า แต่แม่บ้านเขาก็บอกนะว่าเขาเคยอยู่ดึกเหมือนกันแต่ไม่เคยได้ยิน และบนชั้นสี่ของบริษัทเราเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรด้วยอย่างที่รู้ๆกันมันคือห้องเก็บของทั่วไปธรรมดาธรรมดาเลย แล้วก็น้อยคนนะครับที่จะขึ้นไปบนชั้นสี่ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องขึ้นไปทำจริงๆและจากคำตอบนี้ของแม่บ้านเนี่ยแหละคุณวอนเองเขาก็พยายามมาหาเหตุผลทางฟิสิกส์ พยายามมาคิดว่ามันอาจจะเป็นเสียงสะท้อนจากตึกข้างๆหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเสียงของระบบท่อระบายอากาศของตึก เพียงแต่ว่าเสียงอ่ะมันชัดเกินไป ชัดเกินกว่าที่มันจะเป็นการสะท้อนของเสียงอะครับคุณผู้ฟัง เหมือนเสียงมันดังมาจากบนหัวเนี่ยแหละแต่เขาพยายามหลอกตัวเองอยู่ นอกจากเสียงพิมพ์ดีดที่ผมเล่าให้ฟังนี้ คุณวอนเขาก็จะเจอเรื่องราวแปลกๆในห้องน้ำชายด้วย ซึ่งไอ้ห้องน้ำที่ว่านี้ครับ มันจะอยู่สุดทางเดินด้านหลังออฟฟิศ แล้วก็มีทั้งหมดสามห้อง ห้องสุดท้ายมันจะเป็นห้องที่อยู่ติดกับช่องระบายอากาศของตึก และทุกครั้งนะครับที่คุณวอนเข้าไปเข้าห้องน้ำในช่วงเที่ยงคืน หรือไม่ก็หลังเที่ยงคืน ถ้าเกิดตัวเขามองไปที่พื้น เขาจะเห็นว่ามันมีเท้าของคนกำลังยืนรออยู่ที่หน้าประตูห้องน้ำเสมอ เท้าที่ว่านี้มันเห็นชัดเลยครับว่าเป็นเท้าคนแน่ๆ เป็นคนที่ใส่รองเท้าคัชชูธรรมดาธรรมดา แต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นคัชชูผู้หญิงหรือผู้ชาย คือมันเป็นรองเท้าของพนักงานออฟฟิศเนี่ยแหละครับ แล้วไอ้เท้าที่ว่านี้เนี่ยทุกครั้งที่คุณวอนเห็น เจ้าของเท้าเขาจะมายืนนิ่งๆอยู่หน้าประตูห้องน้ำที่คุณวอนกำลังเข้าอยู่ เหมือนกับคนกำลังยืนรอหรือไม่ก็กำลังยืนจ้องอะไรสักอย่าง ซึ่งในครั้งแรกที่เขาเห็นเนี่ยนะครับ เขาก็คิดนะว่าอาจจะเป็นลูกน้องตัวเองหรือเปล่าที่มาเข้าห้องน้ำหลังจากที่สแกนบัตรสแกนนิ้วกลับบ้านไปแล้ว เพราะอย่างนั้นเขาจึงลองรีบทำธุระดูแล้วก็เปิดประตูออกไป แต่พอเปิดประตูออกไป หน้าประตูห้องน้ำมันดันว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเสียงของการก้าวเดินหรือเปิดประตูออกไปจากห้องน้ำเลย และจากเรื่องที่เขาเจอทั้งหมดนี้เนี่ยแหละครับ ตัวเขาเองก็เริ่มรู้สึกละว่าออฟฟิศของเขาที่มันเกิดเรื่องเนี่ย มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะ มันเริ่มจะเป็นรูปแบบการปรากฏตัวที่มันแบบชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ซ้ำซากขึ้นทุกวัน ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ทุกครั้งที่คุณวอนทำงานดึกๆนะครับ เขาไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะว่าความหวาดระแวง เพราะว่าเขาเจอเรื่องหลอนในออฟฟิศหรือเปล่า เขาบอกผมว่าเวลาทำงานดึกๆ แล้วก็เผลอๆ เขาชอบมีความรู้สึกเหมือนกับว่าถูกจ้องมองจากใครสักคนในมุมมืดของออฟฟิศแห่งนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ มันไม่มีหลักฐานอะไรเลย มองซ้ายมองขวาก็มีแต่ความว่างเปล่า เขาก็เลยพยายามปล่อยเรื่องนี้ผ่านไป พยายามเคลียร์งานให้เสร็จโดยเร็วที่สุด จะได้ไม่ต้องมาอยู่ทำโอทีดึกๆดื่นๆแบบนี้ โดยที่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ความผิดปกติที่คุณวอนเขาเจอ มันก็ค่อนข้างที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นในคืนคืนหนึ่งที่เขาต้องอยู่ทำงานดึกเหมือนอย่างเคย เขาจำได้ดีครับว่าคืนวันนั้นมันเป็นคืนวันพุธที่อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวมากๆ และตัวเขาเองก็ต้องมาเจอกับสถานการณ์แปลกๆ อย่างเช่นเสียงกระแทกที่มันดังมาจากห้องเก็บเอกสาร ซึ่งไอ้ห้องที่ว่านี้ครับมันจะเป็นห้องเอกสารใหม่นะครับ ไม่ใช่ห้องด้านบนที่เป็นห้องเก็บของเก่า คุณวอนเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงคนกระแทกโต๊ะหรือไม่ก็กระแทกเอกสารลงบนโต๊ะดังปัง เสียงดังเลย ทั้งๆที่ในห้องห้องนั้นมันไม่มีคนอยู่แน่นอนเนื่องจากมันดึกมากแล้ว แล้วที่หน้าประตูห้องก็ถูกแม่กุญแจล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนา ไม่สามารถมีใครเข้าไปได้ ซึ่งทันทีที่เขาได้ยินแบบนั้น เขาก็รีบลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วก็ส่องไฟฉายไปที่หน้าประตูห้องนั้น พยายามหาที่มาของเสียงแล้วก็คิดบวกว่าอาจจะมีเอกสารตกลงพื้นหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นหนูหรือเปล่าที่มันวิ่งแล้วก็ทำอะไรตกลงพื้นอะไรทำนองนั้น แล้วไอ้จังหวะนั้นเอง ขณะที่เขากำลังส่องไฟฉายจากมือถือไปที่ห้องห้องนั้น คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่อยู่บนโต๊ะทำงานของลูกน้องคุณวอนที่อยู่โต๊ะถัดไปจากเขาสองโต๊ะนะครับ จู่ๆจอมันดันเปิดติดขึ้นมาเอง คือจอมันสว่างวาบขึ้นมาในความมืดเหมือนกับว่ามีคนไปกดปุ่ม power ของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้โต๊ะตัวนั้นคุณวอนไม่ได้ไปนั่ง และเขาก็นั่งทำงานอยู่บนออฟฟิศแห่งนี้มาเป็นชั่วโมงแล้วด้วย ถ้าเกิดเครื่องมันรวนหรือว่ามันติดเองมันก็น่าจะติดมาตั้งนานแล้ว แต่มันแปลกตรงที่จู่ๆเครื่องมันติดมาพร้อมกับเสียงที่มันดังจากในห้องเก็บเอกสาร ในตอนนั้นครับเขารีบลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วก็เอื้อมมือไปปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นอย่างรวดเร็ว โดยที่หลังจากนั้นไม่ถึงนาที ไอ้คอมตัวนี้เนี่ยมันดันติดขึ้นมาเองอีก เท่านั้นแหละครับคุณวอนเขาตัดสินใจปล่อยมันทิ้งเอาไว้แบบนั้นนั่นแหละ เขารีบโกยเอกสารลงจากโต๊ะแล้วก็รีบปิดไฟคอมพิวเตอร์ตัวเองก่อนจะรีบวิ่งออกจากห้องทำงานไป เขาไม่รู้นะครับว่าตอนนี้อะไรมันกำลังเล่นตลกกับเขาอยู่ แต่ไอสิ่งที่เขามั่นใจอย่างหนึ่งเลยก็คือ ออฟฟิศแห่งนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นเรื่องนอกเหนือธรรมชาติอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากนั้นมันมีวันศุกร์วันหนึ่งครับมันเป็นคืนที่คุณวอนก็ต้องทำงานดึกเป็นปกตินั่นแหละ เขาจำได้ว่าเวลาตอนนั้นมันเกือบตีสองแล้ว โดยที่บรรยากาศในออฟฟิศของคืนวันนั้นมันก็เงียบกว่าปกติทุกคืน ด้านนอกมันแทบจะไม่มีเสียงรถยนต์เลย ซึ่งในขณะที่เขากำลังนั่งเช็คตัวเลขชุดสุดท้ายอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ จู่ๆคุณวอนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคน มันเป็นเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นมาตึงตังตึงตังเหมือนคนกำลังก้าวเท้าเดินตรงมาจากทางเดินของโถงด้านนอก เสียงที่ว่านี้ครับมันชัดเจนมาก พอได้ยินปุ๊บก็รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นเสียงฝีเท้าของคน ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นคุณวอนเขาก็ปล่อยมือจากคีย์บอร์ดแล้วก็หยุดฟังเสียง ก่อนที่จะเห็นว่าที่ประตูทางเข้าออฟฟิศ มันมีเงาของคนคนหนึ่งที่ปรากฏตัวแล้วก็ชะโงกหน้าเข้ามาในออฟฟิศ พร้อมกับจ้องมองมาทางโต๊ะทำงานของคุณวอน ไอ้เงาที่ว่านี้เนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่มันรู้ว่ามันเป็นลักษณะของคนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงานั้นมันยืนนิ่งอยู่ที่หน้าทางเข้า เหมือนกับเจ้าของเงาเขาก็กล้ากล้ากลัวกลัวหรือไม่ก็ไม่แน่ใจนักถึงได้ยืนรออยู่ตรงนั้น ก่อนที่หลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาที เก้าอี้ล้อเลื่อนของโต๊ะทำงานข้างๆโต๊ะคุณวอนมันก็ค่อยๆขยับ แล้วก็เลื่อนออกมาจากใต้โต๊ะอย่างช้าๆ ก่อนที่เก้าอี้มันจะมาหยุดนิ่ง แล้วก็เลื่อนกลับเข้าไปที่เดิม เหมือนกับว่าเก้าอี้มันถูกเข็นไปเข็นกลับต่อหน้าคุณวอน ซึ่งไอ้สิ่งที่เขาเห็นตอนนั้นครับ มันเป็นสิ่งที่เขารู้ว่ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่เขากลัวแน่นอน โดยที่ตัวเขาเองก็หลับตาปีด้วยความกลัว แล้วก็พยายามตั้งสติ พยายามคิดถึงบทสวดมนต์เท่าที่จะจำได้ ก่อนที่หลังจากนั้นมันจะมีเสียงกระซิบดังขึ้นมาที่ข้างหู ทำไมยังไม่กลับบ้าน ในตอนนั้นครับ คุณวอนเขาตัวแข็งทื่อเหมือนถูกสตาร์ฟเอาไว้ มือเขาเย็นเฉียบแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก คือสติมันเตลิดออกไปหมดแล้ว ไม่รู้ต้องทำยังไงต่อดี ก่อนที่เสียงกระซิบนั้นมันจะดังขึ้นมาอีก ดังขึ้นมาที่ข้างหูของเขาที่เดิม เหมือนกับว่าด้านหลังของเขาตอนนี้มันมีคนมายืนอยู่ใกล้ๆ แล้วก็มาพูดอยู่ข้างหูจริงๆ ทำไมต้องทำงานหนักขนาดนี้ ซึ่งพอสิ้นเสียงครั้งที่สองนี้เท่านั้นแหละครับ ร่างกายของคุณวอนมันก็ตื่นตัว เขารีบลืมตาขึ้นมาแล้วก็คว้ากุญแจรถพร้อมกับกระเป๋าส่วนตัว แล้วก็วิ่งตรงไปที่ทางออกของออฟฟิศทันที โชคดีนะครับว่าไอ้ตอนที่วิ่งออกไป ไอ้เงาที่เห็นก่อนหน้านี้มันได้หายไปแล้ว คุณวอนเขาบอกว่าวันนั้นมันเป็นวันแรกตั้งแต่ทำงานที่ออฟฟิศแห่งนี้มาเป็นสิบปี เป็นวันแรกที่ตัวเขาเองไม่ได้ล็อก ไม่ได้ปิดประตูออฟฟิศ ไม่ได้ปิดไฟ ไม่ได้ปิดคอม ไม่ได้ปิดอะไรทั้งนั้น เขาบอกกับผมว่าวินาทีนั้นเขาไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่เขาเจออยู่มันคืออะไรกันแน่ แต่สัญชาตญาณของเขาเนี่ยแหละมันบอกชัด ว่าให้รีบออกมาจากจุดจุดนั้นให้เร็วที่สุด ซึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ คุณวอนเองก็ไปทำงานตามปกติแหละ เพราะว่าหน้าที่การงานมันรอคุณวอนไม่ได้จริงๆ ถ้าขาดงานไปวันหนึ่งปิดงบเคลียร์เอกสารไม่ทันคราวนี้เรื่องใหญ่ แต่หลังจากนั้นครับ น่าจะลูกน้องคุณวอนกับเจ้านายมั้ง ในที่ประชุมอ่ะเขาบอกประมาณว่าเห็นสีหน้าคุณวอนไม่ค่อยดี เจ้านายเขาก็เลยเรียกไปคุย แล้วก็ถามเรื่องงานก่อน ก่อนที่คุณวอนจะบอกความจริงเจ้านายไป ว่าเรื่องงานอ่ะผมไม่มีปัญหาหรอก ผมมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับที่ทำงานเนี่ยแหละ เพราะว่าทำงานมาเป็นสิบปี เพิ่งจะรู้วันนี้แหละครับ ว่าออฟฟิศของเรามีผี ซึ่งหลังจากนั้นครับ คุณวอนก็เล่าเรื่องที่เจอทุกอย่างให้เจ้านายฟัง ก่อนที่เจ้านายจะบอกว่า เออ ที่เจออ่ะอาจจะเป็นผีจริงๆก็ได้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ทำงานของเราหมายถึงตึกตึกนี้นะครับ มันเคยเป็นสถานพยาบาลเล็กๆมาก่อน แล้วก็เปิดให้บริการมานานหลายปีแล้ว สมัยเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีก่อน หกสิบ กว่าปีก่อน ตอนที่ตึกนี้สร้างมาใหม่ๆเลย เจ้านายเขาบอกว่าสมัยนั้นน่ะนะครับ ตอนที่ซื้อที่เนี่ยเขายังหนุ่มๆอยู่เลยนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันที่คุณวอนคุยกับท่านน่ะ ท่านอายุเยอะมากแล้วครับ แล้วก็กำลังจะเกษียณด้วย จะให้ลูกชายมาบริหารงานแทน เจ้านายเขาก็เลยเล่าให้คุณวอนฟังว่า เท่าที่เขารู้มาก็คือมีคนงานในสถานพยาบาลแห่งนี้เสียชีวิต สมัยก่อนนะครับ เขาจะไม่ได้มีแผนกบัญชีอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นบริษัทเล็กมากๆ เขาจะมีตำแหน่งงานที่เรียกว่าเสมียนครับคุณผู้ฟัง เสมียนจะเหมือนอะไรอะ ทั้งบัญชีทำทุกๆอย่างด้วยอะไรอย่างนี้ธุรการหรือเปล่าสมัยนี้เขาจะเรียกแบบนั้นมั้ง เสมียนคนเนี้ยเจ้านายเขาบอกว่าเป็นเสมียนที่สถานพยาบาลแห่งนี้เนี่ยแหละ แล้วก็เป็นคนขยันมาก ทำงานหนักจนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ยนะครับ แล้วก็มีโรคประจำตัว ท้ายที่สุดเจ้านายเขามารู้ว่าเสมียนคนนี้เธอเสียชีวิตในที่ทำงานครับ ในสถานพยาบาลแห่งนี้ แล้วก็เสียชีวิตที่โต๊ะทำงานของเธอเลย คือเหมือนกับว่าเธอทำงานหนักเกินไปอะครับ แล้วร่างกายรับไม่ไหว เธอก็เลยจากไปบนโต๊ะทำงานของเธอ เจ้านายเขาแซวนะครับว่าไม่แน่นะ ตำแหน่งโต๊ะทำงานของคุณวอนน่ะ อาจจะเป็นตำแหน่งโต๊ะทำงานเดียวกันกับของเธอก็ได้ เธอก็เลยมาปรากฏตัวให้เห็นหรือไม่ก็อะไรทำนองนั้น แถมเจ้านายเขายังบอกอีกนะครับว่าการที่เห็นผีหรือว่าได้ยินผีมาเตือนแบบนั้น วิญญาณเขาอาจจะเห็นว่าคุณวอนทำงานหนักเหมือนเธอตอนที่เธอก่อนจะจากไปหรือเปล่า วิญญาณเธอก็เลยมาเตือนว่าทำไมต้องทำงานหนักแบบนี้ ไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าวิญญาณเธอคงกลัวมั้งครับ ว่าคุณวอนจะเสียชีวิตตามเธอไป เพราะว่าทำงานหนัก โดยหลังจากที่คุณวอนได้คุยกับเจ้านายแบบนี้ครับ เจ้านายเขาก็ใจดีครับ บอกคุณวอนว่าถ้างานมันเสร็จทันก็ไม่ต้องรีบอะไรขนาดนั้นก็ได้ ส่งงานให้ตามกำหนดก็พอจะได้ไม่ต้องบีบคั้นตัวเองมาก และหลังจากที่เจ้านายพูดแบบนี้เนี่ยแหละครับคุณผู้ฟัง ทั้งเรื่องราวทั้งคำปลอบใจของเจ้านายตัวเอง คุณวอนเขาก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจทุกอย่างนะครับ ทั้งเรื่องเสียงพิมพ์ดีดจากชั้นห้า ทั้งเรื่องคอมพิวเตอร์ที่มันเปิดเอง ทั้งเรื่องเก้าอี้ที่มันเลื่อนไปเลื่อนมา ทั้งๆที่คุณวอนไม่ได้ไปแตะต้องมัน มันเหมือนกับเป็นการเตือนของดวงวิญญาณของเสมียนคนนั้นก็ได้ คุณวอนเขาบอกว่าเขายังจำน้ำเสียงของเธอได้ดีนะครับ ที่เธอถามว่าทำไมยังไม่กลับบ้าน เหมือนกับเธอพยายามอยากจะเตือนคุณวอนละมั้ง ว่าอย่าทำงานหนักจนเกินไป และมันก็แน่นอนครับคุณผู้ฟัง คนเจอผีแล้วก็รู้ว่าที่ทำงานของตัวเองมีผีแบบนี้ ใครมันจะไปกล้าทำงานต่อ คุณวอนเขาบอกเจ้านายนะครับ ขอเปลี่ยนโต๊ะทำงานเลย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ขอย้ายแผนกบัญชีลงไปที่ชั้นสองแทนแล้วกัน แล้วชั้นสามอ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เคลียร์อะไรเยอะก็เอาไว้เก็บของหรือไม่ก็ไว้เก็บเอกสารใบเปอินลูกค้าอะไรแบบนี้แทนได้ไหม ซึ่งเจ้านายเขาก็อนุมัตินะครับย้ายทั้งแผนกลงไปที่ชั้นสองเลย คุณวอนเขาบอกผมว่าถ้าไม่ย้ายเนี่ยตัวเขาเองกับลูกน้องก็คงจะทำงานไม่ได้ พอทำงานไม่ได้คนที่มีผลกระทบมากที่สุดนั่นก็คือเจ้านายคุณวอนเองนั่นแหละ เพราะอย่างนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เจ้านายเขาคงยอมแหละมั้งครับ ซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้นะครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวหลังจากที่คุณวอนเขาบอกว่าเวลามันผ่านมาหกเดือนได้มั้ง มันมีช่วงปีใหม่ปีหนึ่งครับที่ออฟฟิศของคุณวอนก็เลี้ยงสังสรรค์กันตามปกตินั่นแหละ โดยที่มีเจ้านายของคุณวอนร่วมดื่มด้วยนะครับ แล้วมันก็ตามธรรมชาติของคนดื่มนั่นแหละ พอดื่มเข้าไปเยอะหน่อยก็เริ่มเมาพอเริ่มเมาก็เริ่มคลายความลับออกมา เจ้านายเขาเล่าให้ฟังขำๆนะครับว่ามันมีปีหนึ่งก่อนที่คุณวอนจะเข้าทำงานอีก สมัยเมื่อเป็นสิบปีที่แล้ว ปกติแล้วอ่ะทางออฟฟิศของคุณวอนครับจะทำบุญประจำปีทุกปี แล้วเจ้านายเองก็เคยเจอเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับวิญญาณของเสมียนที่เสียชีวิตในตึกตึกนี้เนี่ยแหละ เจ้านายเขาบอกว่าในวันทำบุญบริษัทครับ ตัวเขาที่เป็นเจ้านายเองก็นั่งอยู่ด้านหน้าลูกน้องแล้วก็คอยทำพิธีใช่ไหมครับ เหมือนกับจุดธูปจุดเทียนเป็นประธานอะไรทำนองนั้น ซึ่งมันมีจังหวะหนึ่งหลังจากที่พระท่านสวดเจริญพระพุทธมนต์จนเสร็จ เจ้านายอ่ะเขาก็ถือบาตรน้ำมนต์แล้วก็ให้หลวงพ่อท่านพรมน้ำมนต์ไปทั่วออฟฟิศ พรมให้พนักงานทุกคนในบริษัทของเขา แต่ทีนี้มันจะมีพนักงานอยู่คนหนึ่งที่เจ้านายเขาไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย คือคนอื่นพรมอ่ะจำได้เพราะว่าเป็นลูกน้องตัวเองแล้วก็บริษัทมันเป็นบริษัทขนาดกลางอ่ะนะครับ มีพนักงานอยู่ในออฟฟิศแค่หลักสิบคน สิบคนที่ว่านี้คือหลายสิบคนนะแต่ก็จำหน้าได้ทุกคนแหละ เพราะว่าสมัยก่อนเจ้านายเขาเป็นคนสัมภาษณ์งานเองแล้วก็เป็นคนเซ็นให้เข้าทำงานเอง เจ้านายเขาบอกว่ามันมีอยู่คนหนึ่งที่เจ้านายไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย เป็นพนักงานผู้หญิงเนี่ยแหละตอนที่พระท่านพรมน้ำมนต์เนี่ยนะครับเจ้านายเขาก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ก็นั่งก้มหน้าก้มตาปะปนอยู่กับพนักงานคนอื่นๆในบริษัทของเขา เพียงแต่ว่าจังหวะที่เจ้านายเขารู้สึกเอ๊ะแล้วก็ขมวดคิ้วจ้องมองพยายามดูว่าผู้หญิงคนนี้เธอเป็นใคร ผู้หญิงคนนี้เธอดันเงยหน้าพลึบขึ้นมา แล้วก็ยิ้มให้เจ้านายเผยให้เห็นรอยยิ้มกว้างของเธอ ทั้งๆที่เบ้าตาบนใบหน้าของเธอมันลึกโบเข้าไปด้านใน นั่นแหละครับเจ้านายเขาตกใจจนบาตรน้ำมนต์ตกเลย แล้วพอก้มลงไปเก็บบาตรน้ำมนต์แล้วเงยหน้าขึ้นมาอีกทีนึง วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว และจากเรื่องราวนี้ที่เจ้านายเขาเล่าให้คุณวอนกับลูกน้องฟังอะนะครับ เจ้านายเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณของเสมียนคนนี้เนี่ยแหละ วิญญาณดวงเดียวกันกับที่คุณวอนเจอ ซึ่งเจ้านายเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมครั้งนั้นเธอถึงมาปรากฏตัวให้เห็น หรือว่ามาร่วมรับบุญร่วมโมทนาบุญหรือเปล่า หรือถ้าร่วมโมทนาบุญในการทำบุญออฟฟิศจริงๆ แล้วทำไมเธอถึงไม่ไปเกิด ทำไมเธอถึงยังคงอยู่ที่ตึกแห่งนี้ อยู่ที่ออฟฟิศเก่าของเธอแห่งนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วทำไมเวลาผ่านมาเป็นสิบสิบปี ทำไมวิญญาณของผู้หญิงคนนี้เธอไม่ไปเกิด ไม่รู้ว่าเธอไม่ไปเกิด หรือว่าไปเกิดไม่ได้กันแน่ อันนี้ก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน เรื่องราวนี้ของคุณวอนครับคุณผู้ฟัง จริงๆอ่ะเรื่องมันต้องแบ่งเป็นสองไทม์ไลน์ใช่ไหม คือเรื่องนึงของเจ้านาย แล้วก็เรื่องนึงของคุณวอน แต่มันน่าบังเอิญนะครับที่ทั้งสองคนเจอดวงวิญญาณดวงเดียวกัน และมันก็น่าแปลกเพราะว่าในหลายๆเรื่องอ่ะผมไม่เคยได้ยินเรื่องที่ดวงวิญญาณมาโมทนาบุญรับน้ำมนต์จากพระอะไรแบบนี้ครับ หรือว่าถ้าเธอรับจริงๆเธอก็น่าจะได้บุญแล้วนี่ ทำไมเธอไม่ไปเกิดอะเนาะ เออ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันนะครับ ผมคิดแบบง่ายๆเดาๆเอา บางทีบุญมันอาจจะไม่พอหรือเปล่า หรือไม่ก็เธอรับบุญแหละ แต่เธอไม่อยากไป อยากจะอยู่ที่ออฟฟิศแห่งนี้ที่มันเป็นสถานที่ทำงานเก่าของเธอ เป็นที่ที่เธอผูกพันหรือเปล่า อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟัง เจ้านายเขาบอกว่าเท่าที่เจ้านายรู้นะ คือดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ เธอเสียชีวิตเพราะว่าเธอทำงานหนัก และการที่เธอทำงานหนักมันก็เป็นเพราะว่าเธอมีหนี้สินรุมเร้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย หนี้สินและโรคประจำตัวมันบีบบังคับให้เธอขยันครับ เธอก็เลยทำงานเอาเป็นเอาตาย อาจจะเป็นจิตสุดท้ายของเธอหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณวอน ตัวคุณเองคิดเหมือนผมไหมว่าอาจจะเป็นจิตสุดท้ายของเธอก็ได้ หรือคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานอ่านและตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน แล้วคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ